กระดิ่ง Ciao.
สวัสดีค่ะ จ้ามาละจ้ามาละจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ จ้าพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาคือเก่าละจ้า <laughs> พี่น้อง <laughs> อยากเฮ็ดอยากกินเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะจ้าสโลแกนสุกัญญาจ้าพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาบ่ได้อยู่บ้านสุกัญญาเด้อจ้า สุกัญญามาเที่ยวนะจ้ามาเที่ยวอ่า Albania นะจ้าพี่น้องที่แรกสุกัญญาอยู่อ่าสลานดาวันนี้สุกัญญามาอยู่อ่าวาโลนาเนาะจ้าไปใส่มาใส่ก็ได้กินตั้งแต่อันอาหารคล้ายๆอิตาลีจ้ะพี่น้องสุกัญญาก็บ่อยากมื้อนี้สุกัญญาก็เลยอยากกินข้าว <laughs> สุกัญญาก็เลยซื้อข้าวก็เลยซื้อข้าวมาห้าร้อยกรัมจ้ะพี่น้องสุกัญญาก็เลยมาหุงข้าว มาเก็ตเกิดมีอย่างขายว่ามีตั้งแต่พวกขนมเนาะจ้ะแบบคล้ายๆเซเว่นเฮาเนาะจ้ะเนาะสุกัญญาก็เลยได้ไข่มาจ้ะสุกัญญาก็เลยสิทอดไข่สุกัญญาก็เลยได้อันอันมะโลเนี่ยอันมักเทนตะลุบแล้วก็ได้กล้วยมาให้สามีสุกัญญาสองหน่วยจ้ะพี่น้อง จ้าเอามากินข้าวกับสุกัญญาจ้ะอันสุกัญญาถามสามีสุกัญญาว่า คุณสิกินข้าวอันอันน้ำชันบ่กินกินสั่นกินยังน้นโกนขอของอยู่ว่าจ้ะพี่น้อง <laughs> รอบสองแผ่นบนน้ำมันเดือดหรือยัง เดือดแล้วจ้ะพี่น้อง จ้าเริ่มฟูขึ้นมาแล้วค่ะ ไข่เจียวสุกัญญา เดี๋ยวน้องจ้ะ ค่ะมีใบหนึ่งจ้ะพี่น้องกระทะมีใบหนึ่ง ไอ้หม้อมีอันหน่วยหนึ่ง อือหือพี่น้อง วันนี้กินแต่ไข่นะคะสุกัญญา จานที่สองค่ะ ฟูดีขนาดเลยค่ะ สวยงามไหมคะพี่น้อง สุกัญญาจะกลับได้ป่ะจ๊ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ค่ะไข่เจียวสุกัญญา ต้องกลับหัวมันแล้วนะจ๊ะ เต็มกระทะเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วค่ะยุบแล้วจ้ะพี่น้อง
Un mazzo di meno. Un mazzo di niente, sei. Allora va bene, ma se io compro pari pari,
พี่น้อง ราดเข่ารดนะจ๊ะคนละแผ่น
a me stanno di che genere?
น่ากินไหมคะ หอมแซ่บก็ไปกินร้านอาหารอีกเลยจ้ะพี่น้อง
No, in che, in che- di che genere problemi, Gianni?
จ่ายอ่ะ จ่ายเทียละอันตั้งหลายพัน เป็นอ่า
Gianni?
ยี่สิบสามสิบยูโรนะจ๊ะแล้วเบิ้ง
Gianni?
อันนี้ง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ จ้ามากินกับ Sukanya จ้า
Gianni? Eh, lo so, eh, lo so, eh, lo so,
พี่น้อง ราดด้วยน้ำจิ้ม ได้กินเผ็ดกับว่าแซ่บนะจ๊ะพี่น้องโปรตีนไข่เจียวค่ะ อืมแซ่บนั่ง
lo so.
กินร้านอาหารอันกับว่าแซ่บจ้ะพี่น้องบ่มีน้ำจิ้มบ่อีหยังนะจ๊ะ
Quello, quello,
บ่แซ่บจ้าหน่อย
ah, c'è,
Sukanya นะ <laughs>
eh, mica,
กินคือจังอันอยู่อิตาลีนี่ แม่จ้ะพี่น้อง
delle fighe amici di mare.
ฝรั่งเขากินจังซี่นะจ๊ะ
No, ma lì il discorso è che non ti devi.
ว่าเขามาเฮ็ดกินอยู่บ้านแซ่
No, ma que- cioè, quel Bitcoin, eh,
บ แซ่บกว่าอีกพี่น้องเอ้ย
l'importante è che uno.
แซ่บจ้ะพี่น้อง
venti secchi. Era in vincita, dovrebbe essere diciannove e cinque. Non so, adesso non ho controllato oggi, però.
สุดยอดกะเพรา
Sì, sì, sì.
พี่น้อง เอาแปรงไดผมมาได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าโรงแรมเนี่ยบ่มีให้บ่มีไดให้เฮาได ผมจ้ะพี่น้องสุญญาหัว
Sì, no, no.
หัวฟูเลยจ้ะพี่น้อง
Sì, sì.
พี่น้อง เปิดได้แล้วสามีสุกัญญาเปิดด้วยช้อนค่ะ สุกัญญาเปิดบ่ได้จ้ะสุกัญญาบ่ได้กิน ห้องท้องจ้ะพี่น้องกินข้าวเที่ยงห้องท้องควักระเบีย ออกไปข้างนอกแล้วสุกัญญาบ่อยากกินจ้ะมันบ่แซ่บเมื่อใดสุกัญญาสิไปซื้อ อ่า อาหารในตลาดนะจ๊ะบ่สิมีอาหารสดคือบ้านเฮาบ่สุกัญญาไปหาถามชาวบ้านก่อนจ้ะ แล้วสุกัญญาก็สิเอามาต้มแล้วก็กินกับน้ำจิ้ม <laughs> กินแคนตาลูปจ้ะพี่น้อง เขานำมาเอิ้นเขานำไปอันนำมาเอิ้นไปเบิ่งอันอ่าน ซื้อบ้านซื้อซองเราจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะจ้า จ้ามื้อนี้ก็เท่านี้เนาะจ้าหวัดดีจ้า Ciao ciao ciao.